สวัสดียามเช้าๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ ไปวันสงกรานต์แล้วเราจะมาขอโชคขอลาภจาก ปู่พญานาคราชกันนะครับ เผื่อใครจะมีโชคมีลาภหมันไผ่หมันมั่นเด้อครับ วันนี้สิพาไปเบิงสิเดตัวแด ไปเลยครับ นี่คือศาล พ่อปู่นาคราช นะครับ จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับผม ครับรูปปั้นพญาพ่อปู่อันนี้ คนที่เขา ได้โชคได้ลาภได้อะไรเขามาถวายนะครับผม ทั้งรูปปั้นใหญ่รูปปั้นเล็ก พื้นที่นี้ใครๆก็ รู้แล้วนะครับว่าชื่อเดิมแต่ก่อนนี้เรียกหนองงูเห่า มันจะพาเป็นพื้นที่ ที่เจริญรุ่งเรืองถึงทุกวันนี้ก็เป็นแอ่งเป็นน้ำเป็นบ่อมาก่อน มีความเชื่อหลายๆความเชื่อ ที่ เราต่อสืบสานกันมานะที่ครูบาอาจารย์ บอกกล่าวเราแจ้งมาว่า เป็นพื้นที่ของพญานาคราช ส่วน จะมีอยู่ สี่มุมของสนามบินนะครับผมไม่แน่ใจว่ามี สี่สี่มุมนะครับ แล้วก็ศาล ของ เสด็จพ่อตากสินอยู่ ที่อาคารผู้โดยสารอีกหนึ่งที่ ก็จะเป็นห้าศาลหลักๆอันนี้ ส่วนศาลตรงนี้อยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจนะครับผม อยู่ ตรงทางเข้าสนามปั่น จักรยาน เป็นศาลของพญาอนันต นาคราชเจ้า วิสุทธิเทวา น่าจะไม่พลาดนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย นะครับมาขอโชคขอลาภกันได้นะครับผม หมานใครหมานมันนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง จะมีลูกปิงปองให้จับนะครับ แต่สักพักหนึ่งเราจะมาจับให้ เพื่อนๆ ทุกคนและ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตาม ได้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ใครจะมีโชคมีลาภยังไงก็ วาสนาใครวาสนามันนะครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับ <laughs> ขออนุญาตพ่อปู่ด้วยนะครับผม นี่ ขออนุญาตไปถ่ายศาลเดิมๆ หลังแรกๆเลยที่ สร้างขึ้นมายุค แรกเลยนะครับ นี่ครับศาลาหลังนี้ครับที่เป็นศาล ยุค แรกๆที่ทำขึ้น ตอนเริ่มสร้างสนามบินครับ นี่ชื่อครับ พญาอนันตนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา นี่ครับศาลาพ่อปู่ นี่นะครับ นี่คือคำไหว้กล่าวเจ้าที่นะครับผม ตั้งนะโมสามจบ ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตรังวุโธนะโมพุทธายะปัทวีหงคา พระภูมิเทวาขมามิหังสาธุขอลูก ขอโชคขอลาภ นี้เราจะมาขอโชคลาภในการจุดธูป ครับผม เผื่อใครมีโชคมีลาภร่วมกัน แล้วก็จะจับลูกปิงปองเลยนะครับ นี่คือธูปที่เราจุดนะครับผม เราเราจะกลับมาดูครับหลังจาก สักพักหนึ่งก่อน อันนี้ส่วนอันนี้เป็นธูปของคนอื่นนะครับที่เขาจุดไว้ นี่ครับ ไปเราจะ จับลูกปิงปองนะครับผมมันจะได้เลขอะไร เขย่าก่อนดีกว่า ผมจะหลับตาจับนะครับ ไปลูกที่หนึ่ง มาแล้ว ดูนะครับ ผมจะใส่ไปคืนนะครับผม เพื่อที่จะจับใหม่แล้วก็เขย่าเขย่า ผมหลับตาครับนี่ไม่ได้มอง ที่สองครับ หกนะครับผม โอเคครับ มันไผ่มันมันครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูธูปกันครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดธูปนะครับผม เราจุดธูปแล้วก็จับลูกปิงปองอยู่แล้วนี่ธูปที่เราจุดนะครับ คอยดูกันว่าจะได้ตัวไหน โชคใครโชคมันวาสนาใครวาสนามันนะครับ ส่วนอันนี้ของคนอื่นจุดไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ ส่วนนี้คือของเราที่เราจุดไว้เมื่อสักครู่ เรารอดูตอนจบนะครับ วาสนาใครวาสนามันนะครับผม ของเรามันจะจางเลยครับนี่พอไฟเริ่มมอดก็จะจางครับข้างบนเป็นเลข หนึ่งตรงกลางเลขเก้านะครับผม ดูเอาเองนะครับวาสนาใครวาสนามันเผื่อมีโชคมีลาภก็โชคดีไป <coughs> ครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับผม